เอามามามา
สวัสดีค่ะ
กินข้าวเร็วเข้าแถวเร็วเร็วเด็กๆเร็ว
คลิปนี้เป็นคลิปที่แม่กิ่งตั้งกล้องไว้นะคะ อาจจะมีภาพที่ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะคะ
กินข้าวลูกมาเร็วมา
ยังไงดูเด็กๆของบ้านเราในวันนี้ไปค่ะกับการกินข้าวนะคะ
คนละถ้วยคนละถ้วยเข้าแถวเร็วแล้วก็แถวเป็นระเบียบหน่อย เข้าแถวเป็นระเบียบหน่อยครับ
กับการกินข้าวของเด็กๆว่าชุลมุนวุ่นวายแค่ไหนค่ะ
เร็วใครจะเอาถ้วยไหนเร็วเร
อันนี้ก็ถือว่าน้อยแล้วนะคะ
็ว
ถือว่าวุ่นวายน้อยแล้วจริงๆปกติจะวุ่นวายเยอะกว่านี้ค่ะ
มาลูกมา มาใครอยู่ข้างบนลงมา
เดี๋ยวยังไงดูเด็กๆไปนะคะ
กินทุกคนลูก
อาจจะเห็นข้างหลังแม่ไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
มาเร็วเร็วคนละถ้วยเลยลูกมามา เออกินลูกกินเร็ว
คนกินก็อยากกิน คนอยากจะโชว์หน้ากล้องก็อยากโชว์นะคะ
มาเร็วไม่ต้องแย่งกันนะคนละถ้วยคนละถ้วยเล
พอดีกล้องตั้งกะ เอ่อตั้งต่ำไปก็เลยจะไม่ค่อยเห็นว่าใครเป็นคนอยากจะมาโชว์หน้าใส่หน้ากล้องนะคะ
ย
สำหรับเด็กๆเนาะ
เดี๋ยวทุกคนก้อนสิลูก
กินกันยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันค่ะ
เร็วทองหยิบกินเร็ว ไหนไหน
แม่ก็โป๊โดยที่ไม่รู้ตัว <laughs> เดี๋ยวยังไงดูภาพความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ แล้วก็คลิปนี้ เอ่อบังเอิญ
มาแล้วครับ
ก็เผลออีกแหละ แม่ก็เผลอรีบก็เลยใช้แบบ
มามา ใครยังไม่ทันได้กินมา
เอ่อใช้กล้องตั้งอีกทางหนึ่งนะคะ อีกแนวหนึ่งเนาะ
คนละถ้วยคนละถ้วยเลยลูกเร็ว เร็วเร็ว
เพราะว่ามีบางท่านก็อยากจะเห็นภาพของเด็กๆบ้านเราว่า
แม่ให้หนูนะลูกนะแม่ขอยืมนะ
เวลาที่พวกเขากินข้าวกินอาหารกันเป็นยังไงบ้าง ชุลมุนวุ่นวายแค่ไหนเนี่ยค่ะ
ทางนี้ก็มีลูกทางนี้ถ้วยก็ว่างมาเร็วทางนี้ถ้วยว่างลูกมา
ก็เลยให้เห็นภาพนะคะ นานๆจะทำให้ดูทีเนาะเพราะส่วนมากแต่ละบ้านจะไม่ค่อยได้ให้เห็นเบื้องหลังเวลากินข้าวสักเท่าไหร่ค่ะ
เอาก้อนครับ ครับลูก
เพราะว่ามันวุ่นวาย
กินกันอย่างอร่อยอร่อยเล
เป็นอะไรที่วุ่นวายมาก
ย อย่างอร่อยอร่อยเลยมีใครยังไม่ได้กินบ้าง
ๆวันนี้ก็เลยถือโอกาสก็เลย
อาตุนตุนอิ่มแล้วเหรอลูก
มาให้พ่อพ่อแม่ได้เห็นเบื้องหลังในการ
ฮะ ตุนตุนอิ่มหรือยัง
กินอาหารของเด็กๆค่ะ
เอาน้ำชัยน้ำชัยอันนี้ของน้ำชัยนะลูกนะ โอ้ย ไม่ต้องแย่งกันนะลูก ได้กินทุกคนนะลูกนะ วันนี้เป็นอะไรที่กินข้าวเรียบร้อยมากเลยพวกหนูเนี่ยนะ กินข้าวเรียบร้อยมากเลยลูก
กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยเด็กๆ วันนี้ให้เห็นคลิปเบื้องหลังในการกินข้าวของเด็กๆนะคะ ก็จะจัดให้คนละถ้วยคนละถ้วย อยากจะฝึกให้เรียงเรียงแถวกันนะคะ แต่ไม่ยอม แต่ก็ยังกินคนละถ้วยคนละถ้วยอยู่ค่ะ กินถ้วยใครถ้วยมันอยู่เนาะ แต่ละคนแต่ละคน ได้กินกันครบนะคะ ได้กินกันครบ ตุนตุนพอแล้วเหรอลูก ฮะ ตุนตุนพอแล้วเหรอคะ ไม่เอาแล้วเหรอ เนี่ยยังมีเหลืออยู่เลย เนี่ยยังมีเหลืออยู่เลยลูก เดินกินถ้วยโน้นถ้วยนี้นะคะ แล้วก็ตรง ตรงชั้นตรงอ่างล้างมือก็มีอีกนะคะ มีอยู่สองสามคนตรงนั้นเนาะ อันนี้นำชัย อ้าวแม่แม่สายรุ้งเมื่อกี้แม่เอาให้ไม่กินเหรอลูก เมื่อกี้แม่วางไว้ให้บนนี้ กระโดดลงไปแล้วนะคะ อืม การ์ตูนของเราเดินหลายถ้วยแล้วค่ะ เดินไปหลายถ้วยแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆในการเอ่อ กินอาหารของเด็กๆบ้านเรากันนะคะ ส่งความน่ารักกับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเบื้องหลังในการกินอาหาร แต่วันนี้ถือว่าดีมากๆค่ะ วันนี้ถือว่าดีมากที่ไม่วุ่นวายกันเนาะ วันนี้ไม่มีวุ่นวายเลยค่ะ วันนี้เรียบร้อยไม่มีเสียงเจี๊ยวเลย ปกตินี่คือจะเจี๊ยวเลยนะคะ แล้วก็ทำยังไง แม่กิ่งก็ไปแอบไปแอบแกะอาหารในห้องน้ำค่ะ นี่ ไปแกะแอบแกะอาหารในห้องน้ำ แล้วก็ปิดประตูทำ แล้วออกมาก็เลยไม่ค่อยมีเสียงเจี๊ยวสักเท่าไหร่นะคะ อร่อยอร่อยมากเลย ที่เด็กๆได้กินอย่างนี้ก็เป็นเพราะว่าแม่นาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญที่เมตตามานะคะ ท่านใดเมตตาเด็กๆก็ยังสนับสนุนอาหารให้เด็กๆได้นะคะ อาหารเด็กๆก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว สักกลางๆอาทิตย์หน้าก็น่าจะหมดแล้วค่ะ ยังไงก็เมตตาสนับสนุนมาได้นะคะ ทั้งอาหารเปียกอาหารเม็ดนะคะ ส่งมาได้ค่ะ ส่งมาได้ที่แม่กิ่งนะคะ ไอ ดี ไลน์ เค ที จุดสองสองศูนย์สี่ หรือโทร ศูนย์หกสอง สี่หกหนึ่ง สี่หนึ่งหกสาม ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แม่เองก็ขัดสนอยู่เนาะ ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่ช่วยเหลือก็เด็กๆก็คงจะไม่มีอาหารได้กินนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ หรือจะสนับสนุนสั่งสินค้าของแม่กิ่งก็ได้นะคะ สนับสนุนสินค้าของแม่กิ่งก็ได้ค่ะ เพื่อจะเป็นค่าอาหารค่าทรายแมวให้กับเด็กๆค่ะ เริ่มอิ่มกันแล้วนะคะ ถ้วยเริ่มว่างเปล่ากันละ นี่ถ้วยเริ่มเกลี้ยงเริ่มว่างเปล่ากันแล้วนะคะ แต่ละถ้วยแต่ละถ้วยก็ให้กินเยอะอยู่นะคะ งั้นคลิปนี้รายงานแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ